สถาปัตยกรรมผังเมืองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นศาสตร์ที่เรียน 5 ปี น้องส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจว่าผังเมืองเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไร ผังเมืองเนี่ยเรียนทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเน้นไปเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาพื้นที่ดิน พื้นที่ที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างการแก้ปัญหาชุมชน ด้วยการออกแบบที่ดี อันนี้ก็น่าเรียนเหมือนกัน ก็เป็นสิ่งที่น้องหลายคนมองข้ามไป จบมาสามารถประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมได้ไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าในช่วงปีท้ายๆอ่ะ ตัว thesis ของเรามันอาจจะมีกิจกรรมที่มันอาจจะน่าเบื่อกว่าตัวสถทั่วไป เพราะสถทั่วไปเขาอาจจะออกแบบรีสอร์ทออกแบบอะไร แต่ตัว thesis ของเราอาจจะต้องเน้นไปที่งานการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนในรูปแบบต่างๆ แต่ถ้าเราชอบเนี่ยสนุกมากเนาะก็เหมือนกันต้องเป็นนักเรียนที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นม .6 แล้วก็มี GPAX 5 เทอมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3.00 ไม่จำกัดสายการเรียน ตัวผังเมืองเนี่ยจะแตกต่างจากอันอื่นก็คือเขาไม่ได้ require CU-TEP เขา require Portfolio เพราะฉะนั้นหลายคนที่ไม่ได้สอบ CU-TEP และอยากจะเข้าจุฬาในรอบแรกให้ได้ ตัวผังเมืองเป็นอีกตัวเลือกที่น่าเลือกเหมือนกัน ส่ง portfolio สุดท้ายวันที่ 13 พฤศจิกา คราวนี้เรามาดูว่าเขาเอาอะไรบ้าง ผังเมืองเนี่ยเขาเอากระดาษขนาด A4 ไม่เกิน 10 แผ่น มีไฟล์จำนวน 1 ไฟล์ไม่เกิน 10 เมกะไบต์เหมือนกัน และมีการเขียน statement of purpose เหมือนกับสาขาอื่นๆ เนาะ statement of purpose เนี่ยพี่เคยพูดไปละ โอเค เราไปย้อนดูได้เนาะ คราวนี้เหมือนกันถ้าเรามีประวัติการส่งงานประกวดต่างๆ อย่างเช่นของสมาคมภูมิสถาปนิก สมาคมสถาปนิกสยาม สมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย พวกสมาคมผังเมืองทูด้าพวกเนี้ยเราสามารถยื่นเข้า อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้ารอบแต่เข้าร่วมก็ได้แล้ว หลายคนเนี่ยรู้สึกว่าการประกวดแบบจะต้องได้จริง ๆ ไม่จำเป็น ตัวที่3เนี่ยจุฬาจะเหมือนกันทั้งหมดเลย เขาอยากรู้ว่าเรามี skill ทาง drawing collage เรามี skill ทางภาพถ่าย painting ไหมประติมากรรมคือ sculpture หรือว่าเราสามารถ create model พวกอะไรมาได้ไหม ถ้าพวกเรามีไอเดียตรงเนี้ยให้เราเอาไอเดียตรงเนี้ยออกมาแล้วสร้างในลักษณะของ conceptual idea เนี่ยนำเสนอเนี่ยผลงานทุกๆผลงานเนี่ยเขาย้ำเลยปีนี้ต้องเป็นผู้สมัครทำเองเท่านั้น และกำหนดสัดส่วนเป็นร้อยละออกมาโอเค แล้วก็เขาจะเช็คเลยว่าทุกๆอันต้องเอาตัวจริงเนี่ยไปในวันสัมภาษณ์เพื่อที่เขารู้ว่าเป็นยังไง ตัวผังเมืองจุฬาเนี่ยเขาจะบังคับอยู่ 2 ข้อ Portfolio นะ ข้อแรกเขากำหนดโจทย์มาเลยเขาว่า the art of map making and storytelling มันคืออะไร มันคือการเล่าเรื่องในชีวิตประจำวันว่าสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ย สิ่งที่เราสนใจในพื้นที่ เช่น เราเดินผ่านไปเราเจอที่อยู่อาศัย เราเจอละแวกบ้าน เราเจอโรงเรียนนำเสนอออกมาในรูปแบบของแผนที่ รูปภาพประกอบการบรรยาย The Art of Map Making and storytelling เนี่ยมันเหมือนกับ 1 วันน่ะในชีวิตของเราเนี่ยมันเหมือนตามติด YouTube ของเราอะเราไปไหนบ้าง เราใช้ชีวิตยังไงบ้าง เราสังเกตยังไงบ้าง เราไม่ได้เอาหนึ่งชีวิตที่เราตื่นมาแล้วไปเรียนพิเศษแล้วกลับบ้านนะ แต่เป็นหนึ่งชีวิตที่ถ้าเรามี one day story อ่ะอยากจะ tell อ่ะให้กับคนอื่น เราอาจจะเคยเดินผ่านลักษณะของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีพื้นที่ที่มันเป็นเล่นกีฬาส่วนกลาง แต่เรารู้สึกว่ามันขาดพื้นที่ห้องสมุดไปในเนี้ยทำไมชุมชนตรงเนี้ยมันไม่มีการแบ่งจัดสรรพื้นที่มาเป็นห้องสมุด ถ้าให้ทุกคนในชุมชนเนี่ยได้เข้ามาแบ่งปันความรู้กันบ้าง โดยห้องสมุดเนี่ยก็เปิดรับบริจาคด้วย แล้วก็มีงบจากหลาย ๆ บ้านมาด้วย มันก็จะเป็นดีไซน์ที่มันโอเค แล้วก็สามารถเอา story อันนั้นมา tell ออกมาในรูปแบบของการทำ storyboard ก็ได้ หรือการทำเป็นรูปแบบการ์ตูนน่ะ เราเคยอ่านการ์ตูนทุกคนนะ present การ์ตูนทำให้มันดูสนุกให้เป็น one storytelling ของคุณที่คุณผ่านอะไรมาแล้วคุณรู้สึกอย่างนั้น ก็สามารถทำได้ โอเค คราวนี้โจทย์ที่ 2 เขาบอกว่า urban problems and design solution urban problem เนี่ยคือเราเวลาเราไปเจอ เช่น ชุมชนหนึ่งเราเห็นปัญหาเรารู้ปัญหาของพื้นที่ของเมือง ที่เราคิดว่ามันควรจะได้รับการแก้ปัญหา พร้อมแสดงแนวทางในการแก้ปัญหาด้วยนะยกตัวอย่างอย่างเช่น พื้นที่บริเวณทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา บางที่เรามีความรู้สึกว่ามันสามารถปรับปรุงเป็นพื้นที่ในการ ท่องเที่ยวเพื่อทำให้คนเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยว บางทีเราใช้ประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้ดีเท่าที่ควร มันอาจจะมีทางเชื่อมระหว่างชุมชน เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิต มีแนวของการออกกำลังกาย มีลู่วิ่งในช่วงเวลาเย็นให้กับคุณภาพชีวิต เราเห็นปัญหาแล้ว ถ้ามีตรงนี้มันจะแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเกี่ยวกับของชุมชนได้ อันนี้เราสามารถนำเสนอมาในที่ 2 เพราะฉะนั้นมันคือการที่ช่างสังเกตค้นหา หรือว่าบางทีมีพื้นที่ตรงไหนในกรุงเทพบริเวณใต้ทางด่วนที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเอามาปรับปรุงเป็นพื้นที่ในการใช้ออกกำลังกายให้กับบุคคลทั่วไปก็ได้ ใช้นั่งอ่านหนังสือใช้อะไรก็ได้ ซึ่งมันเป็นพื้นที่โล่งที่ลมพัดเย็น เราสามารถเอา surrounding แถวนั้นมาสร้างให้เกิดประโยชน์ของเมืองกรุงเทพเนี่ยหรือเมืองในชุมชนบ้านเรา ซึ่งอาจจะไม่ใช่กรุงเทพ สามารถทำให้มันเกิดเป็นประโยชน์ให้กับคนในผู้คนในเมืองนั้นได้เนี่ยลองเอามาบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาอยู่ว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ถูกใช้น้ำท่วม มันเลยไม่ได้มีการจัดการดูแลรักษาที่ดีเท่าที่ควรโอเค เราสามารถดีไซน์ทุกอย่างเราก็แก้ไขปัญหาได้ อันนี้คือสิ่งที่ผังเมืองเขาต้องการ และในอนาคตเนี่ย urban planning นะเราเรียนไปเพื่อการสร้างเมืองสร้างชุมชนที่ดีโอเค เพราะฉะนั้นถ้าใครรักในการแก้ปัญหาชอบในการคิดแก้ปัญหาตัวเนี้ย ภาควิชานี้เป็นภาควิชาที่ดีมาก แล้วก็ไม่ได้ยากในการเข้าเท่าไหร่ด้วย ลองส่งดูกันก็ได้เนาะโอเค ส่ง port ในวันสุดท้ายวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ แล้วก็ประกาศผลสอบสัมภาษณ์ในวันที่ 26 ธันวา แล้วก็สัมภาษณ์ในวันที่ 5 มกราคมขอให้น้องโชคดีครับ สู้ๆครับ